วันนี้ ปวดขา รู้สึกเหมือนจะมีไข้อะแล้วก็ ตื่นตีสามนอนไม่หลับ ปวดหัวมากเลย อันนี้กินยาไปแล้ว หัวก็ปวด ขาก็ปวดทั้งสองข้างเหมือนก็จะหลุดอะ ทรมานมากเลย ไม่รู้จะทำยังไงให้หาย นี่ก็นอนอยู่ใต้ถุนเนี่ย ต้องเอาเอ ไอตัวหนอนนะอันที่เป็นปูนนะนะที่เขาใช้ปูนหล่อ ก้อนใหญ่ๆอ่ะหนักประมาณห้า ห้ากิโลอ่ะ เอาผ้าห่อพัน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  เย็บติดกัน แล้วก็ เอามาทับ กดขา กดปวดตรงไหนก็เอาเต็กเอาทับตรงนั้นเนี่ย เพื่อให้มัน ช่วยไม่ได้มากก็ได้น้อยก็ยังดี โอ้ นอนนอนก็นอนไม่หลับ กระสับกระส่ายอยู่แต่ก็มีความรู้สึกว่าง่วงแล้วล่ะ ไก่ก็ขันจังเลย เดี๋ยวขันกันเดี๋ยวก็ตีกัน โอ้ยอ๋อจะทำไงดี แต่วันนี้อากาศไม่ร้อน อากาศไม่ค่อยร้อนหรอกเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกลินลิน แต่ก็บ่ตกแรงถ้าตกแรงๆก็จะ สดชื่นขึ้นมาสักหน่อยนึง ข้าวก็ เหี่ยว ไม่ได้ออกไปนาเลยตั้งแต่หว่านข้าวมา ตั้งแต่วันที่สี่ สี่มิถุนา จนป่านเนี้ย ฝนเพิ่งมาตกเมื่อคืนนี้ตกลินลิน ย่อยแล้วก็มี อันไหนมีร่มไม้ก็เริ่มย่อย ก็เลยบ่อยากไปเห็นนะพอไปเห็นแล้วก็จะอดคิดบ่ได้ คิดกลับมานอนคิดอีกทีนี้ ก็ผ่านบ่สบาย เออ ผมหลายอย่าง พูดบ่ออกบอกบ่ถูก ถ้างั้นเอาเป็นคลิปสั้นๆไปก่อนเนาะ งั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวง่วงนอนแล้วนอนสักตื่นก่อน เพราะกินยาไปหลายเม็ด สวัสดีค่ะ